สวัสดีค่ะ พี่น้องเต้ยลาแล้วแล้วฮาดอ้ายหัวตะลงฉากมากค่ะ <laughs> วันนี้พักหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าพี่บอยกับแอนไม่ได้พักใช่ไหมคะ วันนี้มีงานไปต่อสารคามค่ะพี่น้อง โอ้ไม่ยังล่ะทางนั้น เก็บห่านไปต่อค่ะพี่น้องไปไปต่อกันที่สุรินทร์นะคะเมื่อยบ่ค่ะ
แน่นอนว่า
<laughs>
อุ้ยได้นอนสิ
เพิ่นเช็ดหน้าแล้วแล้วแล้วเมื่อกี้นี่ได้ยินนั่นเพิ่นจ่มหาว่ายูทูบเบอร์ไปไสว่าซั่น
บ่มันก็เป็นตั้งแต่เก่าก็แตกมาโลดเนาะ
แม่นแต่เก่าแตกโคบๆอยู่เด้พี่น้องบ่ต้องสงสัยค่ะสี่มื้อติด <laughs> สี่มื้อเต็มๆ <laughs> ยูทูบเบอร์เหงายูทูบเบอร์ใจเกินร้อยเหงาแล้วค่ะซ้อมมางานวงสี่มื้อแล้วนี่มื้อนี้ก็งานวงพักมื้อหนึ่งค่ะ ไปตั้งร้านท่าพี่น้องอยู่ที่สุรินทร์ค่ะ แล้วก็คืนนี้มีคอนเสิร์ตนะคะ เอ บี อยู่ที่ร้านร้านอะไรนะ
เซเว่นไหน
ร้านเซเว่นไนท์นะคะ อยู่ที่มหาสารคาม ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจอ้ายกับแอนอรดีนำนะคะ ไม่มั่นใจว่าต้องจองโต๊ะไหม
จองค่ะจองได้
ใช่ไหมคะ แล้วก็บ่มั่นใจว่าโต๊ะเต็มไป <laughs> ใช่ไหม
ใกล้แล้ว เหลือไม่เยอะ
เออ พี่น้องก็ต้องเฝ้า แล้วก็ไม่มั่นใจว่า walk in เข้าไปได้ไหม เพราะว่ามันน่ะคันโต๊ะเต็มแล้วเพิ่นอาจสินั่น
น่าจะได้อยู่นะ มื้อคืนนี่เบิ่ง
แต่ก็จะเป็นโต๊ะเสริมใช่ไหม
นั่งไอ้เหลือบ่หลาย
อืม นั่นไทนี่ก็ว่าสิกลับสารคามอยู่เด้สิบ่ได้นำไปติอ้าต้องขออนุญาตพี่บอย
อ๋อเด้ตาย
คืนนี้ไปในนามลูกค้าได้ไหมคะ
ได้ไปดิ
<laughs> ไม่ก็สิย้านเกิดอาการเปื่อยนะ <laughs> พี่น้องก็ตามไปให้กำลังใจค่ะ แล้วก็คิวงานของเราค่ะ อัปเดตให้พี่น้องแล้ว อยู่ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยสำหรับเดือนกรกฎาคมบ่ทันได้ปิดวงง่ายเด้อขอร้องๆบ่ทันได้ปิดวงง่าย พี่น้องอยู่ใกล้หม้องใดก็ยังต้องตามไปให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวสิพาย่างเลาะมาทางพี่ก่อนเลาะมาหาอีแม่ข้อยก่อนบัดนี้ซ้ายอยู่ไสน้ออีแม่ แม่ อุ้ยหมาขาว นอนเร็ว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  มานี่แล้ว อ๋อ พี่แม่ไปไสอ่ะ แม่ เอ้า โอ้โห โอ้มันไปขายบัตร
แล้วห้องก็ได้นอน
เห็นบ่ล่ะ เออเราไปขายบัตรจนว่าดึกดื่นเที่ยงคืน
แล้วพวกไหนนอนเขาแล้วก็บ่ได้
เฮ็ดบาปแม่ข่อยสู่ชีวิตเนี่ย มื่อนี้พี่นนท์พี่นนท์นึ่งข้าวเตี้ย
เขาครับ
พี่นนท์นึ่งข้าว แม่รัดไปขายบัตรเพิ่งได้เข้ามายังไม่ได้นอนนะคะโอ้ยว่าสิมาหยอกอีแม่
เพราะว่าทีมงานเขาจกเขาขึ้นรถ
อ่ะ
วันนี้เขาไปปักแรม
ไปพักแรมที่ไหนที่งานเลยใช่ไหม
ที่วัดกลางแมนครับที่งานเลย
อ๋อเข้าอำเภอยังก่อจังหวัดสุรินทร์
อำเภอรัตนบุรีครับ
รัตนบุรีนะคะเจอกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะวันนี้เราหยุดหนึ่งวัน
เขาไป เขาไปเขาก็ไปตั้งเวทีเลยพี่น้อง
สู่เขา เที่ยวอะไรหนูจะนอนให้ลืมโลกไปเลย จะนอนให้ลืมโลกไปเลย <laughs> อ่ะพี่น้อง ตามไปตามไปเออฉันจะนอนให้ตัวฉันจมลงไปในที่นอน นี่แหละบรรยากาศเก็บขยะซอยกันค่ะวันนี้ อ๋อทาง หลวงพ่อทางวัดมันแจ้งมาว่าให้เก็บขยะซอยกันเด้อว่าซั่นบ่ต้องห่วงค่ะ เฮาก็กวาดตอมตอมเพิ่นบอกให้กวาดตอมตอมพี่น้องรู้จักตอมบ่ ตอมก็คือรวมกันไว้ เอาคือเป็นตาส่งศูนย์แท้ ใช่นี่คือเป็นตาให้กัน
แต่ว่าเกือบข่อยหาเกือบข่อย
ฮะ ถ้าเกิดบ่เห็น
แม่เกือบข่อยบ่เห็น
อันช่องนั้นเราคือเป็นนั่นช่องสีเครียดๆตึงๆ
สองอันแล้วกำลังสูตร
<laughs> ศูนย์ให้พาย
สูตรให้ลูกสาวเราห้องเสียงดัง
<laughs> ลูกสาวได้ที่ติก็เป็นศูนย์ บ่แม่นงวดนี้สิมีศูนย์ติ
สาวกับบัวอยู่บนขึ้นเนาะ
เออ
ไปบอกไอ้ต้อยตรงที่เนี่ย
ไปพี่น้องพ้อกันมื้อแลงเด้อค่ะไปแล้วโอ้บ่แม่นพ้อกันมื้อแลง
แบงแบงแบง
พ้อกันมื้ออื่นค่ะ
แบงไปเอิ้นครูต้อยมาส่ง
บ๊ายบาย